นึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลา อันนี้เสร็จซุปหน่อไม้ใส่บักเขือ เอาปลามาใส่พร้อมจ้ะ นี่ปลานึ่ง อันนี้นึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวเอาเห็ดนางรมมาใส่ ผักอีตู่ สวยสดงดงามเนาะจ้ะเนาะ อุ๊ย เอาเห็ดใส่จ้ะ เอาเห็ดใส่ จั่งบอกโทรศัพท์กับพี่สุวรรณ น้องเพิ่นมาแต่เยอรมนี คุยกัน ปิดไปจ้ะ ค่อยๆ บัดนี้ มาสุกแล้วพุ้นน่ะ บ่เห็นฮอดปลาบัดนี้ <laughs> เป็นจั่งใดจ้ะ เลิศบ่ เป็นจั่งใดจ้ะ อันนี้ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ผักเต็มจานพุ้นน่ะ ผักมาจากบ้านเพื่อนสาว อันนี้ซื้อเองดอกจ้ะ อันนี้หลังสวนเจ้าของ อันนี้มาจากบ้านเพื่อนสาว บ้านเพื่อนสาว ข้าวเหนียว คั่วพริก คั่วบะเขือเทศ ตำแจ่ว พ่อแม่พี่น้อง ปลาร้าสับ ใส่กัน ใส่มุ่นอุ้ยปุ้ย ผักขมหลังบ้าน เห็ดนางรมจ้ะ ผักกาดขาว สุดยอดบ่บัดเทื่อนี้ กินข้าวกันพ่อแม่พี่น้อง สิ 3 ทุ่มแล้ว เบิ่งครัวฮกอื้อคืออยู่พุ้น กินข้าวสิฟ้าวออกไปซอยอาทิตย์เพิ่นได้เก็บไอ้ใบไม้ข้างนอกนะจ๊ะเด้อ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวยัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ไปอาบน้ำนอนคือกัน เบิ่งแค่นี้เด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า ตอนแรกว่าสิลักกินข้าว พี่การมาจากเยอรมนีเด้อจ้า อันนี้เอื้อยกับน้องเพิ่นเนี่ย นั่นเอื้อย นี่ผู้น้อง เดี๋ยวเปิดไฟจักบาทกัน คือส่งมืดค่ะ
ไม่ใช่อะไร เพราะว่าอยากกินไข่เป็ดเลยเอาปลาร้ามาแลกไข่เป็ด
เปิดไฟนี่มันกระพริบบ่ได้ แซ่บบ่พี่การ
แซ่บแฮง
แซ่บหลาย <laughs> มาถึงจังหวะกินข้าวพอดีนะ พุ้นน่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแชะ <laughs> นึ่งใส่ซึ่ง กินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ กับข้าวแซ่บๆ กินผู้เดียวได้นั่น กันพี่การกับพี่สุวรรณบ่มาเนี่ย โอ้ย กินคนเดียวค่ะ
นี่เปิดลมให้มันเข้ามา
แมงอะสิพี่ แมงดำๆ มาเต็มเลย
โอ้ วันนี้แมงเยอะ อย่าเปิด ห้ามเปิด
ออก เดินผ่านมาเต็มหน้าเลย